โอ้ ตัวใหญ่มากประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วของเนี่ยดู เป็นน้ำตกแบบนี้นะทุกคนมา ว้าวทุกคนดูเนี่ย ทุกคนวันนี้นะเราก็จะมาตกปลาในป่าเนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยมันเป็นป่า เนี่ยมันแม่น้ำที่นี่มันค่อนข้างที่จะแรงมากทุกคน แล้วก็มันอาจจะมีแบบพวกปลากดแล้วก็ไอ้พวก ปลาขาวอะทุกคน นี่พวกเราก็จะมากันประมาณ3 คนนะทุกคนซึ่งวันนี้เราจะมาทั้งวันเลยนะเผื่อๆอาจจะแบบอยู่ทั้งคืนก็ได้ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าบางทีเราคิดว่าน่าจะแบบ ทั้งวันพอแล้วทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนประมาณ9 โมงอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามันมีที่แบบ ที่ว่ามันน่าตกอะไรแบบนี้ป่ะทุกคนไป ที่นี่ก็คือแม่น้ำเนี่ยนะทุกคนซึ่งเราจะมาตกที่แม่น้ำสายเนี่ยซึ่งแม่น้ำมันค่อนข้างที่ใหญ่ๆมากนะทุกคน ทุกคนเหยื่อเราเนี่ยเราจะใช้เป็นไอ้พวกหนอนที่มันอยู่ในกล้วยเพราะต้นกล้วยที่มันเน่าๆเนี่ยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูมันมีเปล่าเนี่ยเราก็เดินมาเจอต้นกล้วยนะแต่ไม่รู้มันจะมีต้นกล้วยแบบล้มแล้วก็มีต้นเน่าๆนี้เปล่า เนี่ยทุกคนมันมีต้นกล้วยนะทุกคนเนี่ยต้นกล้วยที่เราบอกไว้ทุกคนเนี่ยมันมี แต่มันยังเน่าไม่พอทุกคน ผมว่ามันอุ้ยมันน่าจะมีหนอนอยู่นะทุกคน เนี่ยหนอนมันมากินแบบนี้ทุกคนดูดิ นี่ทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยเป็นแบบเนี้ยที่ว่าเราจะเอาไอ้พวกหนอนตัวนี้เนี่ยทุกคนเห็นเปล่า เนี่ยมันคือหนอนเนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนมันคือหนอนแบบนี้ทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยมันเป็นหนอนแบบเนี้ย โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ภาชนะนะแล้วเดี๋ยวเราไปตกทุกคนเนี่ยเราจะใส่ไว้ในขวดนี่แหละ นี่ได้ตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะหาไว้เยอะๆนะทุกคน นี่ตัวนึง จุกกังอยู่ข้างนอกเหรอ ทุกคนเราก็หาได้ประมาณเนี่ยประมาณ10 ตัวเนี่ย ถ้าเดี๋ยวไม่พอเราจะไปขุดไส้เดือนทุกคน ไม่พอเราน่าจะไปขุดไส้เดือนเพิ่มแล้วเราจะไปเอาไอ้พวกแมงแบบที่มันอยู่ใน ไม้ที่มันล้มอยู่ในไอ้พวกแม่น้ำเนี่ยมันมีแมงอยู่นะทุกคน ซึ่งเหยื่อของเราไม่พอเราก็จะมาขุดไส้เดือนเพิ่มนะทุกคน นี่เห็นเปล่าเนี่ยไส้เดือน นี่ทุกคนพวกเราก็หาได้ปูด้วยทุกคนดูดิเนี่ยมันคือปูอะไรนะปูของอะไรนั่นเปล่าตัวนู้นน่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวพวกเราก็จะหาไม้ไม้ไผ่เนี้ยเพื่อมาทำเบ็ดตกปลาทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาตัดกันมา เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็หาได้ ไม้เบ็ดมาเรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป มัด เส้นเอ็นอะ นี่ทุกคนดูเนี่ยที่น้องแบบหลานเขาจับได้ปูเนี่ยดูเลยได้ปูหลายตัวนะ6-7 ตัว เราก็ได้เอาไปย่างกินนะทุกคน ข้างบนนู้นน่าตกอ่ะไปทุกคนเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะทุกคนโอ้แม่งโคตรน้ำโคตรแรงอ่ะ นี่ทุกคนที่แรกที่เราจะตกก็คือที่ตรงนี้แหละแต่ผมมาลองใช้แมงขาวๆตัวนี้ตกดูว่ามันจะกินได้ไหมทุกคน ทุกคนคือแบบไม่มีปลามากินสักตัวเดียวทุกคนเราก็นั่งตกปลานี้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง ไม่มีปลากินแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามตกต่อไปดูว่ามันจะได้ปลาไหมนะทุกคน สรุปก็คือตรงนี้ก็ไม่มีนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปย้ายที่ไปทำบุญนู่นนะมันมีหรอนะทุกคนไป ไม่มีปลาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่เมื่อเช้าที่เรามาทุกคนดูดิ ไม่เห็นเปล่า นี่คือที่เมื่อเช้าเรามาเดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างในนี้ว่ามันจะมีที่แบบดีตกอะไรแบบนี้เปล่านะ เนี่ยทุกคนเนี่ยพวกเราตกได้ทุกคนดูเลย เนี่ยมันคือปลาสีขาวนะทุกคนเนี่ย นี่ตัวใหญ่มากประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วของพวกเราเนี่ยเนี่ยว้าวตัวแรกนะเนี่ยเรายังตกไม่ได้สักตัวตอนนี้เราเพิ่งตกได้ตัวหนึ่งเนี่ยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาที่มาใส่ก่อนนะทุกคน เราจะทำไอ้ตัวไม้ไผ่ที่มันเสียบไว้ตรงปลาเนี่ยทุกคนโอเคปะเนี่ยทุกคนเราจะทำเป็นแบบนี้ทุกคน เราทำเป็นแบบนี้แล้วเราเอามาเสียบปลาทุกคนเนี่ย แบบนี้ทุกคนเราเสียบไว้ตรงเหงื่อปลาเนี่ยทุกคนแบบนี้นะ ซึ่งถ้าเราอยู่ในป่าเราไม่มีกระถางใส่ปลาเราสามารถทำแบบนี้ใส่ปลาได้ทุกคน
ได้เลย
ทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวิธีตกเราจะลองเอาก้อนหินนี้เนี่ยเอามัดไว้กับเบ็ดนะซึ่งน้ำอ่ะมันไหลเชี่ยวมากทุกคนแล้วก็เราจะลองทำวิธีนี้ดูนะว่าเบ็ดเรามันจะ จมอยู่ใต้น้ำนี่นานเท่าหน่อยนี่แบบนี้ทุกคน ผมหวังว่ามันคงไม่หลุดนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเอาเหยื่อมาใส่ก่อน นี่เราก็จะเอาไส้เดือนมาเสียบเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปตกไอ้ตรงที่ก้อนหินนี้ดูว่ามันจะมีปลาเปล่านะทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เบ็ดปลาของเราก็ติดเป็นที่เรียบร้อยทุกคนดูดิ เนี่ยมันติด มันน่าจะติดตอไม้ทุกคน มาเดี๋ยวผมจะ งมไปดูละ น้ำไม่ใช่ตื้นๆนะเนี่ยน้ำคนลึกอ่ะ มันติดตอไม้เปล่า โอ้ เนี่ยทุกคนมันติดตอไม้ทุกคนข้างล่างเนี่ยมันมีแบบรากไม้พูดเยอะนะทุกคนเมื่อกี้ผมไปดูอะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายที่ไปตกข้างบนนี้หน่อยนึงทุกคนเนี่ยทุกคน มันเป็นน้ำตกแบบนี้นะทุกคน มาเราลองมาดูได้มีเปล่า นี่น่ะเป็นน้ำตกแบบเนี้ย
เฮ้ย
ตอนนี้เราเจองูด้วย นู่น เห็นเปล่า นู่นน่ะมันอยู่ตรงที่มันเป็นโขกหินตรงนั้นน่ะทุกคนนู่นน่ะ นู่นมันเข้าไปในโพรงแล้วทุกคน มันเลื้อยเข้าไปในโพรงแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยเบ็ดปลาติดไปแล้วทุกคน หน้าเบ็ดมันติดต่อเปล่า เนี่ยผมคิดว่าเบ็ดปลามันน่าติดต่อทุกคนเลย เนี่ยมันน่าติดต่อแล้วทุกคนมันมีตอไม้พอเยอะครับโอ้ขาดแล้วทุกคน เบ็ดขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเหลือเบ็ดอยู่แค่2ตัวทุกคน โอเคไป เราก็ยังไม่ท้อทุกคนซึ่งเราจะต้องวันนี้เราต้องตกให้ได้ ซึ่งวันนี้เราต้องตกให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนโอเคไป โอเคทุกคนแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนที่ตกนะทุกคน ซึ่งตรงนี้มันไม่มีปลากินนะเราตกได้แค่ตัวเดียวนั่นน่ะ
Nè cái họ.
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนแม่น้ำสายเนื้อทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่แม่น้ำสายใหม่นะทุกคนดูดิเป็นแม่น้ำแบบเหมือนตัวเก่าเนี่ยแต่ว่าน้ำมันแรงไม่เท่าตัวเก่านะทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะลองตกดูว่ามันจะมีปลากินไหมทุกคนโอเคมา โอเคทุกคนตอนนี้คือพวกเรามาตกไม่ได้ปลานะทุกคนแล้วก็พวกเราก็มาเจอ น้ำตกด้วยทุกคนดูเนี่ยตอนนี้พวกเราก็เดินมาเจอน้ำตกด้วยทุกคนดูเนี่ยบรรยากาศโคตรดีอะ เนี่ยบรรยากาศดีมากที่นี่มันเป็นน้ำตก นะทุกคน ซึ่งพวกเราไม่ได้ตกปลานะตอนนี้แล้วก็พวกเราก็เดินมาเจอน้ำตกด้วยทุกคน เนี่ยดู เป็นน้ำตกแบบนี้นะทุกคนมา เดี๋ยวพวกเราจะพาไปขึ้นน้ำตกกันนะทุกคน ดูเนี่ยน้ำที่นี่มันใสมากเลยทุกคนดูเลย ว้าว
จ้าจ้า
นู่นน้ำตกมันอยู่ข้างบนนู่นทุกคน ว้าวทุกคนไม่อยากจะเชื่อนะว่าที่นี่มันอาจจะมีน้ำตกที่แบบสวยงามขนาดนี้ทุกคน ซึ่งเบ็ดปลาของเราเราได้โยนทิ้งไว้ข้างล่างนั่นหมดแล้วไปเดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นดูน้ำตกมา ซึ่งที่เนี่ยมันจะมีแบบท่อน้ำของชาวบ้านเขาทำไร่ทำสวนไว้ข้างล่างเนี่ยทุกคน พวกเราขึ้นมาเหนื่อยมากทุกคนดูเลย น้ำตกที่นี่สวยมากทุกคน ไปต่อไป น้ำตกที่นี่สวยมากทุกคนแล้วก็ที่นี่ก็เป็น ธรรมชาติมากทุกคนดูเนี่ย ที่นี่ก็เป็นป่าแบบธรรมชาติมากนะทุก คน ดูเนี่ยทุกคน ดูเลย น้ำตกที่นี่สวยมากนะทุกคน แต่เราจะหาทางขึ้นไปข้างบนนะ มา ขึ้นได้เปล่า โอเคทุกคนตอนนี้พอเราขึ้นมาจนสุดดอยนะทุกคน คือพอเรานั้นขึ้นมาจนเลยน้ำตกกันทุกคน เนี่ยฝั่งนู้นก็เป็นไร่เขานะไร่ของชาวบ้านเขาทุกคน เนี่ยน้ำตกมันอยู่ข้างล่างนู่นละ นู่นน้ำตกมันจะอยู่ข้างล่างนู่นแล้วทุกคนคือว่าพอเราขึ้นมาเลยแล้วทุกคน โอ้ถือว่าเอ๊ะทำไมขึ้นมานานจัง ที่ไหนได้แม่งมันเลยน้ำตกไปตั้งนานแล้วโอเคไปเราจะกลับหลังกันแล้วป่ะ โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับหลังนะทุกคน พอเรานั้นขึ้นมาแล้วเราดูอีกทีหนึ่งเอ้าถึงไร่ชาวบ้านเขานี่หว่า <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเรากลับหลังก่อนไป โคตรลื่นอ่ะทุกคน ลื่นมากนะทุกคน น้ำตกอ่ะน้ำตกมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นทุกคนมา โอเคแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะต้องเดินออกจากน้ำตกไปนะทุกคนคือตอนนี้พวกเราขึ้นมาไกลมากนะทุกคนเดี๋ยวพวกเราต้อง เดินออกจากน้ำตกนะ ซึ่งที่เนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะแยะทุกคนดูดิ มันมีไอ้พวกไม้ไผ่เนี่ยคนเยอะ โอ้ ทุกคนตอนนี้พอเรามาเจอทางตันนะทุกคนดูเนี่ยมันเป็นท่อ PVC ของชาวบ้านเขาซึ่งพวกเราไม่สามารถเดินได้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะต้องเดินขึ้นภูเขาอ้อมข้างบนไปทุกคนโอเค โอ้คือตรงนี้แม่งมันโคตรชันอ่ะทุกคน อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราพลาดลงไปทุกคนมองข้างล่างนู่นน่ะ จุดจบอยู่ข้างล่าง <laughs> กติกาคือห้ามพลาดนะทุกคน ถ้าพลาดนี่คือพวกเราลงไปอยู่ที่น้ำตกเหมือนเดิมนะทุกคน คือตอนนี้นะทุกคนคือแบบพวกเราต้องถึงขั้นที่แบบต้องขุดทางไปนะทุกคน ทุกคนดูว่ามันโหดแค่ไหนทุกคนดูดิ พวกเราต้องขุดทางไปนะทุกคนดูเนี่ย คือมันแบบมันชันมากทุกคนดูข้างล่างนู่นนะถ้าล่วงไปนี่คือกิ้งหงายท้องข้างล่างนู่นลูกเดียวทุกคน
เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้คือพวกเรามาครั้งนี้นี่คือโหด โหดแล้วก็ป่าเถื่อน <laughs> ซึ่งทุกคนดูที่เนี่ยที่นี่เป็นป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากนะทุกคนทุกคนเห็นเปล่ามันเป็นแบบ มีถ้ำแล้วก็มีผามีอะไรเนี่ยทุกคน ซึ่งมันโคตรโหดนะทุกคน ตอนนี้พวกเราต้องแบบสไลเดอร์ไปแล้วทุกคน โอ้ ว้าวตะวันโอ้ตะวันมีหนามด้วย โอ้ โอ้ ตอนนี้คือโคตรโหดอ่ะทุกคนทุกคนดูเนี่ย ไปได้เปล่า เอ้าไปได้เปล่า ไปได้เปล่า
ถูกไป
ขุดทางขุดทาง อุ้ย ใจเย็นใจเย็นตอนนี้พวกเราก็แบบเดินมาถึงข้างล่างเนี้ยทุกคน
ว่าไหนเนาะ
ฉันได้ปลุกลังเลยฉัน โอ้ ว้าวพวกเราเดินมาใกล้ถึงแล้วทุกคนซึ่งมันเหลือแค่
โอ้ว้าวว้าวว้าว
ตรงนี้นะ
อ๋อ
โอ้ ก้อนหินกิ้งไปก่อนนะ เนี่ยพวกเราก็จะสามารถจับต้นไม้นี้ไปได้ทุกคนเราต้องจับหญ้าแล้วก็จับที่มันเป็น อะไรที่มันเราจับได้ทุกคน โอ้เห็นป่ะทุกคนข้างล่างนู่นทุกคน ถ้าแบบเราพลาดท่านี่คือนู่นทุกคนเห็นลึกๆข้างล่างนู่นเปล่าลงไปที่ห้วยที่แม่น้ำที่เมื่อกี้พวกเราขึ้นมานะทุกคน
那你这个不对哦，
เอาไปดิ
ตัวกันอ้าว
ผ่านเปล่านะ
เดี๋ยวจับตัว
ฮะ
เดี๋ยวจับตัว
ผ่าน มันไหนเจ๋ด้วยเอาปลามาก่อน ตอนนี้ปลาปากมันฉีกแล้วนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาไปเพื่อเราจะเอาไปต้มกินนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นเปล่า
เจ็บ
เหลืออีกแค่หน่อยเดียวเพราะเราก็จะผ่านตรงนี้ไปแล้วทุกคนทุกคนถ้าไม่จับต้นหญ้านี่คือแบบไปไม่ได้ทุกคน ดูต้องดูเซียนเราอะทุกคน เนี่ยนะ โอเคเราก็เดินมาจนทะลุอะทุกคน ไป
เพื่อ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ทางเดินของชาวบ้านเขานะทุกคน คือยุงโคตรเยอะ โอเคทุกคนตอนนี้พวกเราก็ต้องมาเดินทางลัดแล้วนะทุกคน เพื่อว่าให้มันแบบ เพื่อว่าให้แบบว่ามันไวขึ้นนะพวกเราก็ต้องแบบเดินทางลัดแล้วทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้พวกเราก็เดินมาถึงที่ เป็นพื้นที่ไร่ของชาวบ้านเท่านั้นทุกคนเนี่ยพวกเราก็เดินมาจน ถึงตรงนี้ทุกคน ว่าในเราน่าจะเอาปลาไปต้มยำนะแล้วก็ ปูเนี่ยพวกเราน่าจะเอาไปทอดกรอบๆอะไรแบบนี้ทุกคน ไป เนี่ยทุกคนเห็นแบบภูเขาที่เมื่อกี้พวกเราขึ้นมันอยู่นู่นนะทุกคนนู่นนะภูเขาเมื่อกี้พวกเราที่ขึ้นไปน้ำตกนู่นนะ โอ้ โห รายมากแล้วก็มันชันมากนะทุกคนนู่นนะมันจะเห็นเป็นน้ำตกนะ นู่นนะเห็นเปล่าที่นู่นน้ำตกอ่ะมันเป็นน้ำตก มันไหลจากข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยทุกคนเห็นเปล่านู่นน่ะน้ำตกตรงเนี้ยมันไหลลงมาน่ะโอเคทุกคนไป เนี่ยทุกคนเดี๋ยวพวกเราต้องก่อไฟเพื่อพวกเราจะต้มยำปลาแล้วก็พวกเราจะทอดปูนาทุกคน แล้วก็ทางนู้น หลานเราก็กำลังจะแบบเก็บมะละกอเพื่อเราไปทำส้มตำแล้วทุกคนตอบลูก
มาจีลาเลยอ่ะ
ใหญ่ป่ะ
ไม่รู้
เนี่ยมันมีอยู่มะละกอตรงเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยพวกเราก็เก็บมาได้ลูกนึง โอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็จะต้องมาสอยมะละกอนะทุกคน นี่ โอเคเนี่ยเราก็ได้ มะละกอเพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็นส้มตำกินนะทุกคนโอเคปะ
โอ้ย
โอ้ยแค่นี้ ใส่ ทุกคน กำลังทำอยู่ มาทุกคนมันถึงเวลาอันสมควรแล้วทุกคน โอ้ แซ่บแซ่บหลี
ไปเลยกู
เอาทุกคนดูเนี่ยมันอร่อยมากทุกคนดูเนี่ย
น้ำจิ้มมันเหรอ
ว้าวทุกคนดูเนี่ยสุดยอดเลยป่ะทุกคน
ยังเลย
อันนี้คือพวกเรากำลังจะต้มปลานะทุกคนเราต้องใส่น้ำด้วย โอ้ย้
เย
เนี่ยทุกคนเมื่อกี้เราไปเก็บได้ไงลูกนี้มันด้วยนะลูกเนี้ยมันคือมะเขือเนี่ยทุกคนเราใส่ไปแล้ว
มะเขือเปราะ
เนี่ยแล้วก็เราก็ไปเจอตะไคร้ด้วยทุกคนมาใส่ตะไคร้ด้วย นี่แล้วก็เราก็จะใส่พริกผงด้วยทุกคน เนี่ยแล้วก็พอเราก็จะใส่ ชูรสด้วย ใส่เกลือหน่อย เนี่ยแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงให้หมดนะอันนี้คือมะนาวทุกคน มาทุกคนแล้วก็เราก็จะใส่ปลาแล้วทุกคน
โอ้โหปลาตัวเดียวสูตรคนเดียว
นี่นะ <laughs> มาทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะสุกว่าทุกคนดูดิ แซ่บมากโอเคทุกคนแค่นี้มั้ง ผมคิดว่าน่าจะแค่นี้นะ มา โอเคทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือส้มตำที่เมื่อกี้พวกเราตำนะทุกคนเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะ ชิมส้มตำก่อนนะทุกคน เครื่องปรุงมีน้อยมากแต่อร่อยนะทุกคนนั่นคือปูนะปูที่เมื่อกี้พวกเราหาได้นะทุกคนมา กรอบมากทุกคน มาเดี๋ยวผมลองชิมดู คนเนี่ย เปรี้ยวหน่อยนึงแต่ว่าสุดยอดทุกคนโอเคมาเดี๋ยวพวกเราจะมากินนะทุกคนมา โอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็พวกเราก็คงต้องเดินทางกลับบ้านนะทุกคนแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาก่อนนะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย